บ่มีข้าวกิน ข้าวเขาบ่ซีให้วันศีลซ้ำ
กินหมี่ กินเด้อ กินหมี่
มาแซ่บๆพี่น้อง
หมี่กับหาหอม กินหมี
เอิ้นปลาลุงกิน่น้ำ
สมอ
กินหมี่อ่าง
มะขาม
กินหมี่ปลาลู
ขมป้อม ทั่วให้ครับ
กินหมี่ปลาล
จำกับรสดี
ู
แก้หวัดแก้ไอยาม่
กินหมี ปลาลู กินเด้อปลาลู
ขับก็หอมมาเลยไทย
กวน ตื่นแล้วบ่มาบ่
ไปเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียว
อยากนอน อยากนอน
ม่วนได้นอนลมเนาะ บ่ได้นอนหลายมื้อเลย
บอกกันเลย
เอาเศร้าไอเลยบัดนี้
กลับไปเลยยังอยู่มาสวยไปเอาไหม
ไม่ใช่
มันพุ่มเลยเบิด
จะไปเบิ่งนั่นนี่
เบิด
บ่ได้หาเลาะต่ำเนาะมีแต่ว่าบ่มีหมกตัว
ไป
เฮา
และผมตรงชุมเฮาปลูกต้นนะนะ
นี่ เอาเลย
ยังบ่
เอาเลยมาบวชหนูยัง
เกิดเลย เอาบวกได้เนี่ย เจ้าย่างมันได้ไหน ได้บ่มีบ่ ย่างมันได้ไหน
ยังมันตะเฮือน
เบิ่งบ่ลุงบ่รู้ว่าพวก เกาะเข่าใส่กระตาก็ยัง
แถวบ้านแถวนั้นเนาะ
พูดเอาเจ้าพูดน้ำเกาะแต่หมากมันน้ำ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
สมอแซ่บ
วันเปียกบ่ลูก
เอาเขาป้อม หวานจับอ่ะ
บ่แม่น
นั่นแหละพวกสุดให้น้ำ
บ่
ให้กินปลาปีกนี่เนาะ
มองเดียวจ้ะ
นะ หาสวย สุดให้น้ำ นี่
โอ้ยจำ
เลย ย่างไปในคันสุดคันทำไมล่ะ
จำคุณ ยังบ่เลย
ยัง หาแต่หาดีๆตาเจ้าดี คอยพากัน
ดึงมาเลยเถอะปลายมันน่ะ
ย้อนมาพี่
โยนมาพี่
ย้อนมาเลยมานี่แหละ
ยังตัวเด็บบัดนี้
ย้อนมาใส่พี่ใส่กล้องเถอะ เอาไปถึกเลย ใส่หมากดิบด้วย
ดึงเครือมันรอดเออดึงจองมาจองมา
ปวดเข่า
ตกเองมันอ่ะ
ฮึบเอาไปร้อยปุ๊ปุ๊เลย ปุ๊
เห็นไหม เห็นว่าคือของเขา เล่นค
เออหางานกู
ชมวิวบรรยากาศเย็นดี เล่นคำ เล่นทั่วโลกเลยนะ อวบ คุณได้ใส่น้ำมัน
โอเคพี่น้องตัดภาพมาเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องมันก็ บ่อยาก อาการบ่ดีปานใดพี่น้อง เจ็บคอนะ จอนก็จะเป็นไข้เป็นหนาวพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ไปมัดเข้าพี่น้องทางยานี่ก็ แก่มาแล้วรถหนึ่ง กำลังเอาลงกำลังแจ็ค ตอนนั้นเขาปลูก ตูบน้อยตัว เนี่ยเขาปลูก เขาแดงหมดเลย ตัวแดง นั่นแหละเนี่ยเขาปลูกให้จอนกันพี่น้อง ตอนนั้นเต็มเลยพี่น้อง มันสูงแล้วพอแล้วเนาะ ยันไม้มันหักก็สิวางทางหลุมนี่แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อก็สิเตรียมปั่นนะเดี๋ยวเขาปั่นพี่น้องเดี๋ยวหารถปั่นก่อนว่ามีรถไฟปั่นเนาะ ส่วนป้าทางนาก็บ่ทันได้ปั่นดอกทางนาพอเพิ่นยังอีกทางนา นาหนึ่งอีกอยู่หนองผือ รันเคยไปตัดอยู่พุ่นแล้วก็แก่มาเพื่อมาปั่นร่วมกันอยู่นี่ รถปั่นก็มีบ่หลายคันนะอยู่ในแก่งกระเบานะมีอยู่ประมาณ 2-3 คันนี่แหละ คิวบ่ว่างนะเพิ่นว่าคิวเยอะหลาย เผาอยากปั่นเผาขึ้นเป็นกระสอบไว้เนาะพี่น้องได้หลายก็ มันเป็นเฟืองในย่านอันตรายพี่น้องฟืนไฟเนาะเด็กๆก็มันดื้อนะ โอเคพี่น้องขอเอาเข้าลงก่อนเนาะ ตัวแดงนะไว้ ตัวแดงเอาไปไว้ให้จอน
คนขาว
ปนเขาเอาใส่นี่ปนเขาเลย
เป็นแชมป์
แล้วให้แม่เลือกอีกทีหนึ่ง
หลายหมาเสร็จได้
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง รถหนึ่งก็ได้สำนี้แหละ นี่ สำนองแจ็ค สิเขาเด้อ สิเข้าสิเข้าเป็นเหือ เห็นไก่กิน พกไว้อันนี้พกไว้ เอาผ้าปกไว้ ผ้าปกไว้ ผ้าปกไว้ เดี๋ยวผ้านี่ ปกไว้เลย เอาผ้าขาวปกไว้ โอเค เด้พี่น้อง กองข้าวก็ส่ำนี้แหละ เต็มห้องหนึ่งเนาะ ห้องเถียงนี่นะ ห้องหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็ข้าวปลูก ก็บ่หลายพี่น้อง มีข้าวขาวข้าวแดงนำ จักข้าวหยังแหน่ จอนเพิ่นยังสิเลือก มีสองสามอย่างแหละในนี้ แล้วก็อยู่กองพุ้นเนาะ อยู่ตูบน้อยฮะ สิเอามารวมกันบ่ หรือว่าสิแนวใดละ เบิ่งก่อน ไก่กินตลอดเนาะ ในตูบน้อยนี่นะ ได้บ่ 10 สอบประมาณ ได้บ่ สิมาลุ้นเบิ่งพี่น้อง ปีนี้สิได้หลายส่ำกับปีกายนี่บ่ หรือแนวใด ยังบ่ทันได้ปั่นเนาะ ก็ยังอยู่บ่หลาย ตอนนี้ยังประมาณอยู่เครื่องรถไถแหละ กับข้าวเจ้าประมาณ 4-5 ไฮ่น้อยเนาะ ที่เกี่ยวไปแล้ว แต่ว่าสิปั่นก่อน ตัดภาพเข้ามาช่วงบรรยากาศยามค่ำๆ แลงๆ พี่น้อง บูชาให้ย่ากับป้า ให้สองพี่น้องนี่บูชา อากาศเปลี่ยน เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาละแม่ เสียบแม่ย่าดอกหนึ่ง แจ่ม นี่ บ่มีขันหมากเบงซ้ำ มีแต่ขันห้า อันนี้ก็
ขันหมากเบงเด้อ มากินเด้อ นี่น้ำโอวัลตินนี่เด้อ
ส่งโอวัลตินให้ย่า ถอกใส่จอกเลย
ค่ำแล้วดิโดก็บ่ได้ไปซื้อ
แล้วบ่เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวนะแล้ว
แล้วพอดีเหลือแต่ข้าวเจ้าบ่สุกฮะ
คนละสองพุ้นเด้อ
เอาสองอัน คนละสองอันนะ แจ่มเสียบมาไปตุน
โอ้ย แม่สิจิเอ้ย
เสียบไปตุนพี่
ไปเสียบ เสียบหญ้า ไปเสียบไปตุนก่อน เว้าเลย อีแม่เป็นไข้ก็บอกให้เซา อีแม่เป็นไข้บอกให้เซาช่วง คุณย่าบัดนี้ ถึงบ่ โอ้ ก็บอกเลย เด้อป้าตูนเอ้ย กำลังฝากไปตะไปก่อยเด้อ ปูชาเด้อ
มีโอวัลตินนำอีก
เพิ่นก็แบ่งให้ มีโอวัลตินส่งให้เด้อ
แจ็คมาแต่ส่งน้ำ
เป็นไข้ก็ค่อยเซาเด้อป้าตูนเอ้ย ทางไผทางมันเด้ อยู่ใกล้กันกะ มื้อหน้าจั่งสิอนามัยให้เด้อป้าตูน แม่กะสิ
เอาจาน ไป มื้อนี้ยังบ่แล้วข้าวแล้วน้ำ ยังบ่มีเวลาอนามัยพี่น้อง ยังหกอยู่
ตกแล้วไง
ช่วงค่ำๆ แลงๆ พี่น้อง พาอาบน้ำบัดนี้ สาวนอนหลัดแลงพี่น้อง น้องลอย นึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวแลงเลย เป็นหยังมาผุดงอยเหงา ไข้บ่ ฮะ ไข้ เอาลาป้าลุง
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบขอลาป้าลุงไปเพียงส่ำนี้ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพ่ออึ่ง Family แหน่เด้อป้าลุงเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีป้าลุง